The Haute กาญจนา-สาทร Vertical Biz Villa พื้นที่ใช้สอย 556 ตารางเมตร ให้ความยืดหยุ่นผสมผสานระหว่าง Office Working Space และ Residential ได้เป็นอย่างดี สถาปัตยกรรมโดดเด่นด้วยระแนงและผนังลายหินธรรมชาติ มีลิฟต์ส่วนตัวใช้คีย์การ์ดในการควบคุม มาพร้อมกับบันไดหนีไฟระบบมาตรฐาน รองรับการจดทะเบียน จอดรถสูงสุดได้ 6 คัน ชั้น 1 ถึงชั้น 3 สามารถตกแต่งเป็น Office Working Space แบ่งสัดส่วน Workstation Relax Station และ Meeting Zone ได้สบายๆ ฝั่งหลังบ้านมีพื้นที่กว้างมากพอที่จะเป็นห้องสตูดิโอหรือห้องอเนกประสงค์ เหมาะอย่างมากกับชีวิตคนเมืองรุ่นใหม่ที่จัดวางและปรับแต่งพื้นที่ได้อย่างอิสระ ชั้น 4 ถึงชั้น 5 สามารถทำเป็นโซนที่อยู่อาศัย โดยที่ชั้น 4 นี้จะมีกระจกบานเลื่อนเข้ามุมตรงระเบียง เปิดปิดได้ 2 ฝั่ง และยังให้ความเป็นอิสระด้วยระแนงอลูมิเนียมที่สามารถเปิดเพื่อรับลมหรือปิดเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว เพิ่มออกซิเจนของชีวิตให้มากขึ้นด้วยระเบียงต้นไม้ที่จัดไว้ให้ถึง 3 แห่ง อยู่ที่ชั้น 2 โซน Office Working Space 1 แห่ง และอยู่ที่ชั้น 4 นี้ 2 แห่ง ที่ฝั่งขวาระเบียงด้านหน้า และอีกแห่งที่ฝั่งซ้าย ห้องครัวไทยชั้น 4 มีขนาดกว้างขวางอยู่ฝั่งหลังบ้าน ปูพื้นด้วยวัสดุป้องกันรอยขีดข่วน สวยงาม ลงตัวทุกฟังก์ชันการใช้งานพื้นที่ครัว และสามารถวางเคาน์เตอร์ U-shape ขนาดใหญ่ได้สบายๆ ชั้น 5 เป็นชั้นของ Grand Master Bedroom พร้อมพื้นที่กว้างขวางสามารถทำเป็น Private Walk-in Closet ได้อย่างสบาย อีกทั้งยังออกแบบให้มีกระจก 2 ด้าน ฝั่งด้านหน้าและด้านข้างเตียงนอน มองเห็นต้นไม้และพื้นที่สีเขียวของบ้านได้อย่างผ่อนคลาย สำหรับห้องนอนรองที่ชั้นนี้เราสามารถนำมาเป็นพื้นที่อเนกประสงค์หรือห้องทำงานส่วนตัวก็ได้ ส่วนห้องน้ำจะมีมาให้ 2 ห้อง ห้องแรกอยู่ฝั่งตรงข้ามห้องนอนรอง อีกห้องอยู่ใน Master Bedroom มีกระจกอยู่ด้านข้าง มองไปเห็นพื้นที่สีเขียวด้านล่าง สามารถวางอ่างล้างหน้าแบบ His and Her และทางโครงการยังติดตั้ง Shower Box มาให้อีกด้วย The Haute กาญจนา-สาทร ที่สุดแห่งความยืดหยุ่นของการออกแบบที่คุณสัมผัสได้ ปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้อย่างอิสระทั้งการทำงานและที่อยู่อาศัย ให้ความเป็นส่วนตัวเพียง 10 ยูนิต ในราคาเริ่มต้น 38 ล้าน